ตีลูกนี้ครับจะได้แต้มเยอะนะครับถ้าถูกลูกนี้ต้อง จอดอีกต่างหาก นะครับ ดูครับตีลูกนี้ปั้งจอดนั่นไงนั่นไงไงไงเขาเอาลูกเหลือ2แต้มอยู่แต่เขาจะตี หวังจอดด้วยปั้งนั่นไงนั่นไงลูกนี้น่าจะออกคู่ ป๊อก เอา ออกลูกดีครับตี ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวไว้ เจอลูกแรกจอดเลยยังไม่จบมา อดีตทีมชาติ6สมัยกับผู้พันวีเจอกับน้องเยาวชนทีมชาติว่างั้น เราเพิ่งจะเห็นเล่นเหมือนกันครับ น้องเขาจะตีแรก ครั้งแรกนะที่ผมเห็นเล่นดูนะครับ ตีตรงดีเหมือนกันครับปล่อยมือมาตรงเลยแต่ลูกไม่จอดเท่านั้นเอง ดูนะครับ น้องทีมอะไรนะลืม
รักกตัญญู
อ๋ออันนี้อยู่ในรัฐกตัญญู1ครับ น้องเขาเข้ามาคุม วันนี้นักเปตองเยอะนะครับ73ทีมวันนี้ขนาด ตกรอบแรกไปแล้วก็มี นี่ที่ผมถ่ายนี่คือรอบที่2นัดแรกนะครับ จะไม่มีใครเข้ารอบ ตกรอบนะครับสำหรับนัดนี้ ว้าวผู้พันวีตีตรงมากครับ คู่นี้ของแข็งนะครับ มวยกำลังขึ้นนะอีกคู่หนึ่งก็ เป็นอดีตทีมชาติก็ยังตีไว้หลายยังแม่นนะ ลูกนี้หลุดนะครับ ได้ลูกตีจอดนะเหลือลูก3ลูกในมือจะทำได้กี่แต้ม อันนี้เป็นหัวที่2แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าหัวแรกใครได้แต้มเหมือนกัน แต่งปล่อยมาป๊อปนะโอ้ไม่ถึงกับ แค่ลูกล่าง โอ้ไม่ตัดลูกบนด้วย ถ้าตัดอาจจะตีได้ สั่งเข้าชนนั้น ไม่ทัน พี่แต่งต้องมาที่3นะครับถ้าจะให้ผู้พันวีตี ดูเขาจะพยายามแท็กลูกล่างเข้ามานะครับ โอ้ยไม่แท็กนะ เบี้ยว เสียถูกน่าจะเสียแค่2นะครับ ลูกนี้ดูเหลี่ยมจะตีนะครับถ้าตีไม่ได้ต้องเข้าเอา2แค่นั้น
น้ำอะไรเปล่าคะ
ดูนะครับ เพิ่งได้ลูกเดียวนะ เหมือนผู้พันวีเข้าเอาพอลูกที่สองไม่ตัด แวบ น่าจะได้2แต้ม2อ่ะน้องก็บอก2ดูพี่แตงจะขึ้นนะอันนี้ทีมชูวังใหญ่8นะครับเจอกับทีม รักกตัญญู1ว่างั้น พี่แตงขึ้นมาโอ้ลูกนี้ขึ้นสวยครับ น้องเขาต้องตีอย่างเดียวหรือเปล่าหรือเขาจะเปลี่ยนได้ ต้องเข้าอยู่ในโซนประมาณนั้นแหละครับถึงจะตี โอ้ยลูกนี้หลุดเนี่ยมันเบี้ยวออกมานิดนึงตัดใจตีแล้วครับ อันนี้จะเข้าใหม่อีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกเมื่อสักครู่ไม่เปลี่ยน ดูนะฮะดูจุดตกใหม่ครับลูกนี้ลอยมาสวย เปลี่ยนด้วย เปลี่ยนแบบแสบแสบเจ็บเจ็บมา ลูกนี้ว่าเข้าดีแล้วลูกเปลี่ยนดีกว่า พี่แตงต้องอยู่ที่3ให้ได้นะครับที่3แบบใกล้ๆด้วยไปเห็นผู้พันวีตี ดูนะครับพี่แตงปล่อยมาโอ้โหโอ้ อันนี้ไม่รู้จะทำยังไงดูก่อนนะครับ เหมือนผู้พันวีจะตีครับลูกนี้ ดูลูกตีครับ ลูกนี้ลอยโอ้ยตีสวยเหมือนกันครับ ตีแบบเลี่ยงลูกตัวเองลงมาถูกด้วยลูกนี้ตียากนะครับเพราะว่ามันถ้ามองมาจากตรงโน้นมันไม่เห็นลูก คู่ต่อสู้เลยมันเห็นลูกตัวเองแบบเต็มนะ ดูน้องก็จะเข้ามาเปลี่ยนได้อีกหรือไม่ ดูลูกเข้าครับโอ้ยลูกนี้ก็ลอยมาสวย ว้าวเกือบพลิกลงเปลี่ยนนะ แพ้ เข้าไปตองดีเลยล่ะ ยังถือมาคุมเปลี่ยนอยู่ พลาด ดูลูกตีน้องเขา ดูเขาแม่นขนาดไหนอ้าวลูกนั้นมากวนครับ ดูนะครับ <laughs> ดูนะครับลอย แม่นขนาดนี้ไงถึงติดเยาวชนทีมชาติได้ไง ระยะไกลนะครับเนี่ย9 เมตร 10 เมตรด้วย ตีถูกก็ยากอยู่แล้วครับ อันนี้นะจะวัดความแม่นกันละระหว่างผู้พันวีกับน้องนะ ดูลูกตีนะครับ ลอยมาปัง ตีเปตอง น้องเขาต้องมาเข้าอย่างเดียวแล้วผู้พันวีเหลือลูกนึงเหลือ2-2นะ ทางทฤษฎียังไม่เสียเปรียบลูกนะครับเปลี่ยนไหม เปลี่ยนนะ ห่างอาจจะ ให้พี่แตงเข้าหรือจะตีไม่แน่ใจ ให้พี่แตงเข้าครับ ถ้าเข้าได้ก็ต้องไล่มือตีฝ่ายเข้าออกมือประมาณ แล้วก็เข้าเจ็บแต้ม ดูพี่แตงเข้ามา แวบโอ้ยลูกนี้เสียเปรียบตอนนี้เสียเปรียบแล้วฮะ เพราะว่าตีไม่ได้เพราะว่าลูกน้องเขาคมอยู่หมดเลย ตีไม่ได้อะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ คมอยู่4ตีด้วยครับตีด้วยครับไม่กลัวด้วย ตอนนี้ได้อยู่2น้องเขาเหลืออยู่1นะครับดูว่าใครจะได้แต้มหัวนี้ไป โอ้โห
แต้มเท่าไหร่ครับ
ผมยังไม่รู้แต้มนี้หัวที่3แล้ว ต้องถามน้องมัน <laughs> ผมไม่ทันหัวแรก
ไม่ทัน
ว้ายได้แต้ม2แต้มเฉยเลย น้องเขาเข้าหลุดครับ ต่อครับหัวเมื่อสักครู่นี้เสีย2แต้มจริงๆน้องเขาน่าจะเปลี่ยนได้พอไปแล้วลูกมันวิ่งหนีทิศทางเลยเสียแต้มนะ เพราะว่าก็ห่างพอสมควร มันเป็นจังหวะของเปตองนะ นี่พี่แตงหลุดแล้วครับลูกนี้ เมื่อสักครู่นี้น้องผู้หญิงอีกทีมรักตันยูเข้าไปตองดีมาก2ลูก ขนาดระยะ10 เซนน้องเขาเข้าไปเปลี่ยนได้เฉยเลย
โอ้ไข่แตก7-1 9
ดูน้องเขาเข้านะครับ เนี่ยเด็กรุ่นใหม่มันปล่อยมือมาตรงมากอันนี้ลูกแรงไปนิดนึงไม่เปลี่ยนนะ ก็เท่ากับมาเริ่มกันใหม่ครับ ดูนะดูเข้าอีกลูกหนึ่ง โอ้ลูกนี้ก็แหลมครับแต่เปลี่ยนมันห่างนะ ผู้พันชู8พี่แตงจะเข้าครับ จะเข้าดีขนาดไหน อุ้ย ดูก่อน นี่ก็ห่างครับไม่รู้เปลี่ยนหรือไม่ พี่แตงเข้าหลุด2ลูกนะ รอบนี้มือเข้าหลุดด้วยกันนะดูลูก3ก่อน ว้าบ พี่แตงทิ้ง3เลยรอบนี้ ผู้พันวีตีไม่ได้นอกจากช่วยเข้าอย่างเดียว เพราะว่าตีตอนนี้ลูกเสียเปรียบลูกห่างถึงจอดไว้ก็ไม่มีประโยชน์ หรือเปล่าวะ เหมือนจะแลกตีไม่สนใจครับตีอย่างเดียวครับ ตีตัดแต้มไปในตัวมันจะซื้อลูกเข้า รอบนี้ลูกเข้ามันห่าง มีโอกาสเข้าเปลี่ยนตลอด ถ้าไม่อุบัติเหตุ บุกมาเลยชนมีตีอยู่ ผู้พันวีทำได้อย่างเดียวตีตัดแต้มครับ ดูลูกตีผู้พันวีลูกนี้นะ โอ้ว้าว นี่ยังไม่ผิดเนี่ย ตั้งแต่ผมมาดูตีครบ100ยังไม่ผิดสักลูก น้องเขามีลูก3ลูกในมือเนี่ยถ้าเขาเปลี่ยนทุกลูกได้แต้มแน่ๆ พันวีเหลือลูกหนึ่ง ดูลูกเข้าก่อนนะครับ ถ้าเข้าเปลี่ยนได้เปรียบทันที เปรียบเยอะนะเปลี่ยนนะเปลี่ยน ผมว่าน่าจะเห็น2แต้มรอบนี้ถ้าไม่มีอะไรอุบัติเหตุ เหมือนหัวที่แล้ว ไม่เข้านะครับ ผู้พันวีจะตีตัดแต้มแล้วก็หวังผลลูกจอดด้วยดูนะครับ อ้าวเสีย2แต้มจริงๆด้วยแบบไม่ต้องตีต้องเข้าอะ 9-2เมื่อกี้น้องเขาได้2ก็ต้องเป็น4สิ นี่เข้าดี
ไอ้หนุ่ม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 แต้มเท่าไหร่แล้ว
92ครับ
92
อ๋อเพิ่งได้แต้มเมื่อกี้เหรอหนู แต้มมันห่างอยู่ ฝึกกระดูกไปเรื่อยๆแข็งไปเรื่อยๆครับ ลูกนี้พี่แตงเข้าดี เดี๋ยวผมอาจจะให้ดูสายนี้หมดทุกทีมก็ได้นะครับเพราะว่าจะดูว่าใครจะเข้ารอบ ดูลูกตีเนาะนะ ตีแบบนี้ไงถึงติดเยาวชนทีมชาตินะ ตีเปตองเปิดมือสวยมากนะ
นั่นแหละตรงนั้นนะมา
ดูลูกเข้านะครับ ฝั่งนี้มันเรียบมันค่อนข้างจะเข้าง่าย เปลี่ยน น้องก็จะเดินมาดูจุดตีที่ตีนี้ก็ตีหวังจอดด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะตีหวัง น้องยงสวัสดีครับ เผื่อได้ลูกจอดเขาก็ได้ลูกเข้าไปในตัวอีกอย่างลูกหนึ่งมันคมสวย นี่ไงครับ ไม่จอดนะ
กินอย่างเดียว ฝั่งนี้กินอย่างเดียว
ดูพี่แตงเข้าอีกลูกครับ แตงเข้ามาแวบโอ้รอบนี้เข้า3ลูกเลย มาดูน้องเขาตีลูกที่3นะ ขอบคุณนะครับน้องยง โอ้ มันยังไม่ติดสักลูกครับ ตีโดนตีดีอยู่ แต่ยังไม่ติด ขาดแต่ลูกติดประมาณนั้น
จอตัวเองอีก
พันวีเข้าแล้วครับ
เพื่อนใจ ลอง
มาดูน้องเขาตีครับมือลอง ปล่อยมา โอ้มันสะกิดครับ ตอนนี้ต้องเข้าซุกแล้วครับ ตีไม่ได้ ต้องซุกให้ได้โอ้ยไม่ได้แล้วครับผู้วันวีเข้าเจมเนี่ยเป็นแบบนี้10 แต้มแล้ว อันนี้ใครแพ้ก็ยังไม่ตกรอบนะครับ ใครชนะก็เล่นต่อประมาณนั้น ชนะก็ยังไม่เข้ารอบครับ ชมโลกเข้าเจมครับลูกนี้ เจมนะ เป็นว่าทีมชูวังใหญ่ 8ชนะทีม รักกตัญญู1ไปครับ ในหัวแรกนะ
แป๊ะ
กล้องตัวนี้ชัดดีนะ
เรียกป้าแตงเลยเหรอโอ้